สวัสดีครับผม NJ Studio Official วันนี้คือเกม Minecraft ตอนที่ 12 นี่ไง
บ้านนี้เหรอคะ
ไม่มี นี่ไง นี่ไง วันนี้ จะเล่น นี่ไง เมืองนี้เหมือนเดิม part ที่2เอ้ยเมืองนี้เกาะอย่างนี้แหละ เนี่ย นี่ไง มีเปล่า วันนี้บินขึ้นไปดู โอ้ไม่ นี่ไงโอ้มันติดต้นไม้อ่ะ นี่ไงมีรถ <laughs> มีรถจอด1 2 3 3 คัน วันนี้ จะมีอะไรใหม่มั่งนี่ บ่อปลา นี่ไงเฮ้ยเฮ้ย ออกไป นี่เอาไป creeper มาได้ไงเนี่ย นี่ไงเรือที่สร้างไว้ แล้วก็มีอะไรมาใหม่มั่ง มีนา มีเรือ เรือจอด นี่ไงชายหาด เขื่อน น้ำตกโอ้โห นี่ไง น้ำตกเขียนคำ ใต้ มีอะไรใต้น้ำมั่ง ใต้น้ำมีแต่บ้านปลา นางเงือก ซอมบี้เงือก นี่ไง วันนี้ นี่ นี่ไง วันนี้เอา นี่ จะเอาอะไรมั่ง Strider นี่ไง มีลูก Strider ด้วยโห นี่ไง ถ้าโดนน้ำล่ะ น่าน่ะ ตาย นั่นไง นั่นไงล่ะ โอ้โอ แน่นอน โซ่ด้วย โซ่ อย่างนั้นได้เอาพระจันทร์เต็มดวงเลย แล้วฝั่งนี้ล่ะ อ๋อสนามบิน มีฮอ มีเครื่องบิน นี่ไง มีแต่ conduit มี conduit มี conduit โอ้โอ นี่โซ่ นี่ฮอ แล้วก็นี้ คืออะไร อ๋อเป้า Target เนี่ย นี่ไง โอ้ Ender Crystal อะไฟไหม้แน่ ถ้าเอ็น เรียกว่า เอ๊ะ นี่ไงมีสะพานข้าม แล้วก็มีเครน โอ้โห เครนด้วย โอ้โห เครนก็ใช้โซ่ นี่ไง นี่ไงเครนโคตรเจ๋ง นี่บ้าน นี่ห้อง นี่คืออะไรอ่ะ ห้องน้ำ นี่คืออะไรนะ นี่คือ ที่จอดเรือ โอ้โห ทางนี้โคตรแคบเลย เหมือนทะเลแหวกเลย เนี่ยไง แกะ นั่นไง นั่นไง เอาแกะมาเลย น้ำมาเลย นี่คือเนื้อ อยากกินเนื้อ เนื้อ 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 เก็บเนื้อไปไว้ไปบริจาค นี่ไง นี่ไงล่ะ นั่นไง มีนี่ไง นี่คือสะพาน นี่คือสนามบิน เฮ้ย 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 เออ นี่เครื่องบิน นี่ไงกลับมาที่เดิม มีแต่ชาวบ้าน นี่ ไป นี่ไงห้อง ห้องในนี้มีแมวด้วย นี่น้องมีตังอ๋อ มีแมว น้องชื่อน้องมีตังอ่ะ แล้วฝอยทอง แล้วคือกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็บายบาย เจอกันใหม่ครับ บายบาย